วันหลังค่อยพาเจ้าตัวไปกินว่า
เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยที่หนูชอบกิน
นี่บ้านเนี่ย
น่าปู่รีบด้วยเดี๋ยวมันปิด
ปิด2 โมง
ถูกใจ
ติดใจปลาหมึกกรอบเหรอ
ไม่จะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับนะจับนะ
ไปเลย
นี่นี่ไปนี่ไปนี่ใหญ่
ไม้คันนี้ก็ไม่ทันใจเขา ปาดเลยเห็นแล้ว
ไปเลยไปเลย
มองในกล้องสวยแต่มองข้างนอกไม่ค่อยสวย
เอาจะเอากล้องใครถ่าย
กล้องหนู
สี่เขาไหวกันอยู่นี่เราไปข้างในใช่ไหม
อันนี้พระศิวะ
เออองค์พระ
ไปให้ใกล้ที่สุดอะ
เออต้นตาลเนี่ยสวยจังเลย ทิวเนี่ย
หันแต่
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
แอคใครเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ยืนหันหลังให้เนี่ย ใคร
ทำไมมีหลายคน
รู้จักเปล่า แอค
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ฮะ
เกิน5จะดีมากเลย
เหรอเอ้าเห็นข้างหลังจำไม่ได้สนิทกันนะ
เออสนิท
อีก 150 เมตร กลับรถ
ลงตรงนั้นนะ
เดี๋ยวให้ลงไปหารถมาจอดแล้วเดี๋ยวอยู่ไปรับอีกแยกเดินมา
หนูอยู่กับปู่นั่นแหละ
เดี๋ยวปู่ก็ไปไหว้แล้วปู่ก็เดินมา
อยากอยู่บนรถ
ตรงนี้มีที่ว่างที่
กลับรถ
เอารถออกไปนะ
เนี่ยดูซ้ายมือเผื่อมี
ตรงนี้พวกนี้มันจอดแล้วนะตรงนู้นออกมันเข้าแล้ว
หนีหรือเปล่า หนีหรือเปล่า
นี่ไง เออว่าใครเอายางมาขวาง
นี่นี่ปู่ตรงนี้
นี่นี่เลยอ้าวตูดมัน
ขอข้างมอไซค์ได้ไหมเนี่ย
เออว่ะ
โอเคก็จอดเลย
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
ตรงเนี้ย
พระพิฆเนศมีต้นกำเนิดจากคติความเชื่อของศาสนาฮินดู เมื่อกว่า 4,000 ปีมาแล้วในประเทศไทย พระพิฆเนศถือเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ชาวไทยรู้จักและก็เลื่อมใสศรัทธามาก เพราะว่าเชื่อกันว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จในทุกสรรพศาสตร์ เมื่อคนใดได้สักการะบูชา จะนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งปวง โดยเฉพาะผู้มีอาชีพ การงานด้านศิลปินนักแสดงและวิชาชีพทุกสาขา พลตำรวจเอกสมชายวานิชเสนี ประธานมูลนิธิพระพิฆเนศคลองเขื่อน และมูลนิธิทองประธาน และอดีตนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทราได้จัดสร้างอุทยานพระพิฆเนศ โดยมีองค์พระพิฆเนศเนื้อโลหะบรอนซ์นอก เป็นสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นองค์ประธาน ความสูงรวมแท่นฐาน 39 เมตร ประกอบด้วยชิ้นส่วน 154 ชิ้น ประดิษฐานณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา บนเนื้อที่กว่า 25 ไร่ การจัดสร้างเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2551 และองค์พระเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2555
คิดว่าอาหารเต่าที่ตื่นตาตื่นใจกับเต่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจกับ
จุดประสงค์ในการก่อสร้างเพื่อให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราและประเทศไทย และสร้างความเจริญที่ยั่งยืนให้กับชุมชน อีกทั้งยังเป็นสถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์ ท้องถิ่นของเมืองแปดริ้ว และเป็นการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวของแม่น้ำบางปะกง ซึ่งมีธรรมชาติที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ เพื่อตอบแทนพระคุณบ้านเกิด ด้วยพลังแห่งความกตัญญูและสำนึกรักในบ้านเกิด ทำให้เกิดความร่วมมือในการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความศรัทธา ความร่วมแรงร่วมใจ และเป็นมรดกแห่งแผ่นดิน
ขากลับไปว่ากัน
ไอ้โตนหายไปไหนแล้ว
เดินย่าไปแล้ว
ไอ้โตนไปไหนแล้วอ่ะ มันมาเล่นอีกฝั่งนึง เออเนี่ยเขามาจอดตรงนี้ได้เลย ขับไปทางไหนได้วะเนี่ย มันวิ่งมาทางไหนวะเนี่ย
คณะทำงานจึงหาสถานที่ตั้ง โดยมีจุดประสงค์ คือการหาที่ที่ยังไม่เจริญ เพื่อนำความเจริญไปสู่ชุมชน ด้านหนึ่งติดถนน อีกด้านหนึ่งต้องติดแม่น้ำบางปะกง เนื่องจากองค์พระพิฆเนศเป็นองค์ยืนที่มีความสูงโดดเด่น จุดเด่นก็คือมาทางน้ำก็เห็น ทางบกก็เห็น จึงได้เลือกอำเภอคลองเขื่อนเป็นสถานที่จัดสร้าง เพราะว่าที่คลองเขื่อนนี้เป็นพื้นที่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีความอุดมสมบูรณ์ และเป็นพื้นที่ที่มีชัยภูมิที่เหมาะสม
มีร้านอาหาร
ให้น้องมาเข้าด้านนี้นะครับ หมุนเข้าได้เลยครับสองช่องทางเลยนะครับคูปองแรกชุดไหว้อยู่ด้านขวามือนะครับ สแกนได้เงินสดได้ครับ คูปองแรกชุดไหว้อยู่ด้านขวามือนะครับ
จากการสัมภาษณ์คุณวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ได้ให้ความเห็นไว้ว่าในแปดริ้วเนี่ยมีหลวงพ่อโสธรอยู่แล้ว เราจะไปสร้างพระพุทธรูปก็ไม่เหมาะ จึงสร้างเทพที่เป็นสากลที่สุดนั่นก็คือพระพิฆเนศ โดยปางที่ได้เลือกมาในครั้งนี้ เป็นผลงานของอาจารย์พิทักษ์เฉลิมเล่า ที่มีหัวใจสำคัญคือที่พระหัตถ์ทั้งสี่ถือพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะมะม่วงซึ่งเป็นผลไม้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่ง ที่องค์ถือไว้มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองแปดริ้ว เป็นสัญลักษณ์ทำให้เป็นขวัญกำลังใจของพี่น้องที่ทำเกษตรกรรมของเมืองแปดริ้วด้วย ถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห
ถ่ายเก็บไว้หน่อยใจดีจัง เอามาให้หรือเอามาขายลูก หรอทำไมเอามาให้อ่ะ ทำบุญโอ้โห ขอให้หนูเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะครับ เป็นนายกเลยนะ อ่ะป้าได้แล้วอันนี้ให้พี่แอ๊ก
ตำแหน่งต่อไป
ให้พี่แอ๊กให้
ขอบคุณครับ
หล่อด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ หนูว่าเรียกพี่ให้มาถ่าย แต่ถ้าไม่ถอดก็ยืนอยู่ตรงนี้ เอาไง จะถอดหรือจะไม่ถอด อยากถอดปะล่ะ ฮะ เดี๋ยวดิเดี๋ยว ย่าอยู่ไหน เมื่อกี้มีคนเขาทำบุญเอาน้ำมาให้ น้ำชา เดี๋ยวย่าไหว้แล้ว
ไม่
<laughs>
จุดเฉพาะเทียนดอกบัวอย่างเดียวนะคะ ธูปกับเทียนแท่งนะคะ เชิญขึ้นด้านบนนะคะ จุดด้านบนด้านนี้นะคะ บูชาบอกกล่าวพระแม่อุมาด้วยเทียนรูปดอกบัวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลอยเทียนดอกบัวเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ เทียนดอกบัวเป็นการบอกกล่าวพระแม่อุมาองค์พ่อศิวะนะคะ ขอพรทางด้านสุขภาพนะคะ เชิญด้านทางนี้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้จุดเทียนดอกบัวเชิญด้านนี้นะคะ จุดแรกนะคะ ก่อนขึ้นสู่ด้านบนนะคะ เชิญเลยนะคะ ด้านนี้นะจ๊ะ
น้องมาต่อเท้ามาเร็ว
บอกกล่าวพระแม่อุมาและองค์พ่อศิวะนะคะ ด้วยเทียนที่เป็นรูปดอกบัวเชิญด้านนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลอยเชิญด้านนี้เลยจ้ะ อ่างลอยเทียนดอกบัวมีทั้งหมด5อ่างสามารถลอยได้ทั้ง5อ่างเลยนะคะ
พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ก็เตะ
ใครที่ยังไม่ได้ลอยนะคะ เชิญด้านนี้นะจ๊ะ
อาจารย์พิทักษ์เฉลิมเลาประติมากรผู้ปั้น มีแรงบันดาลใจเป็นองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่าน ทำให้เลือกออกแบบพระพิฆเนศองค์นี้ โดยมีพระกรทั้งสี่ถืออ้อย กล้วย ขนุน มะม่วง ซึ่งเป็นพันธุ์พืชในเกษตร ในพืชเกษตรของ บ้านเรา และเป็นตัวแทนของเกษตรกร ออกแบบรูปทรงท่านให้เรียบง่ายที่สุด โดยเอาสัญลักษณ์ของดอกบัวมาเป็นมงกุฎ ซึ่งเป็นการแสดงถึงปัญญา ดอกบัวถูกใช้เป็นเครื่องทรง กำไลข้อมือข้อเท้า โดยดอกบัวนั้นประยุกต์ให้ดูเรียบง่ายไม่ได้หรูหรา ส่วนด้านบนรัศมีขององค์ท่านก็ประดับด้วยตัวหนังสือโอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศ เท้าด้านหนึ่งกำลังก้าวไปด้านหน้า เป็นการแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าทั้งสองของประเทศเราและผู้มาสักการะบูชา คุณถวัลย์เมืองช้าง ผู้หล่อองค์พระได้กล่าวถึง ขั้นตอนการสร้างพระพิฆเนศปางสำริด ที่สำเร็จสมปรารถนา ถือว่าเป็นประติมากรรมที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการรังสรรค์และก็ประกอบกับศิลปะอันวิจิตรสวยงาม ด้วยความสูงเฉพาะองค์ท่าน 30 เมตร ถ้ารวมจากฐานจะเป็นความสูง 39 เมตร ประกอบจากชิ้นส่วนสำริดจำนวนถึง 854 ชิ้น ถือได้ว่าเป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อัตราส่วนของพระพิฆเนศขยาย 16.7 เท่า ก็จะครบ 30 เมตร ตั้งแต่ฐานถึงดอกบัวโฮม ดอกบัวโอม เราต้องนำต้นแบบจริงที่ทำจากปูนปลาสเตอร์มาถอดพิมพ์ เพื่อตัดเป็นสัดส่วนเป็นจิ๊กซอว์ โดยเอาเข้าเครื่องสแกนหลังจากตัดเป็นสัดส่วนแล้วจึงนำเอาไปหล่อด้วยโลหะสำริดนำเข้ามาเป็นแท่ง เหตุที่ใช้ทองสำริดก็เนื่องจากสามารถที่จะอยู่ได้เป็นพันๆปี โดยใช้อุณหภูมิในการหล่อประมาณ 1,200 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นก็จะต้องรีบนำมาเทใส่พิมพ์ภายใน 6 วินาทีเท่านั้น พิมพ์ทำมาจากทรายผสมเรซิน เป็นระบบเดียวกันกับการหล่อองค์พระบรมรูปทรงม้า หล่อให้ได้ชิ้นส่วนทั้งหมด 854 ชิ้น หลังจากนั้นจึงนำไปเชื่อมด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งในระหว่างทำการเชื่อมประติมากรรม ผู้ปั้นก็ได้เข้ามาตรวจสอบอยู่เรื่อยๆ หลังจากเสร็จกระบวนการก็จะทำการลงสีด้วยสารเคมี สุดท้ายองค์ท่านจะเปลี่ยนเป็นทองสีเขียว ยิ่งเก่าก็จะยิ่งใหม่ คุณอนันต์วงศ์วานิชประธานฝ่ายสร้างองค์พระได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการก่อสร้างวัตถุชิ้นใหญ่เช่นนี้คือฐานรากองค์พระ จากการคำนวณแล้วตัวองค์พระประกอบด้วยสำริดหนักประมาณ 40 ตัน ตัวโครงเหล็กที่จะยึดเกาะสำริดประมาณ100 กว่าตัน น้ำหนักโดยรวมทั้งหมดเกือบ 200 ตัน นอกจากน้ำหนักองค์พระแล้วเรายังต้องคำนึงถึงแรงลมแรงสั่นสะเทือน เพราะฉะนั้นฐานรากจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องคำนึงถึง มีการใช้เข็มยาวตอกลงไปถึงดินชั้นล่าง ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ทั้งหมด 1,000 ตัน ใช้เข็มทั้งหมด 10 ต้น สำหรับจุดที่จะรับน้ำหนักองค์พระพิฆเนศองค์นี้จะอยู่ที่2ขาเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากสิ่งก่อสร้างโดยปกติที่น้ำหนักจะกระจายไปหลายๆจุด โครงสร้างเหล็กที่จะรับน้ำหนักทั้งหมดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่วิศวกรจะต้องออกแบบและใช้เหล็กที่สามารถรับน้ำหนักทั้งหมดที่ขาได้ แถมขายังมีลักษณะคด ซึ่งทางประติมากรท่านไม่คิดมาก่อนว่าต้นแบบจะถูกนำไปก่อสร้างเป็นองค์ใหญ่ การประกอบจึงค่อยๆเริ่มจากฐานขึ้นไปทีละชั้น ชั้นหนึ่งสูงประมาณเมตรเศษ โดยใช้เวลาทั้งหมด 4 ปี ในส่วนแขนนั้นเนื่องจากแขนท่านยื่นออกไปยาว วิศวกรจึงต้องมีการออกแบบโดยต้องใช้เหล็กที่มีน้ำหนักเบา แต่สามารถรับน้ำหนักได้สูง ซึ่งจะต้องใช้เหล็กที่มีคุณภาพสูงมาก ซึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ที่พระแม่อุมาที่ถ่ายมา ไปกระสิบ
พระพิฆเนศปางสำริดสำเร็จสมปรารถนา องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ณ อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นสถานที่ที่ประชาชนจากทั่วโลกมาท่องเที่ยว พร้อมกับมาสักการะบูชา ขอพรองค์พระพิฆเนศ โดยเชื่อว่าองค์พระพิฆเนศองค์นี้จะบันดาลให้พรของผู้มาสักการะทุกคนสำริดสำเร็จสมปรารถนาดังชื่อขององค์ท่าน เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความ เคารพ นับถือในองค์พระพิฆเนศเช่นกัน โอมศรีคเนสายะนะมหา ขอองค์ท่านประทานพรให้ลูกสมปรารถนา
เชิญด้านนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยจุดให้นะคะด้านนี้ได้นะจ๊ะ
ด้วยเทอญ
อ่างนี้5อ่างนะคะ สามารถลอยได้อ่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจุดให้นะคะ
ข้างในเหรอ
เดี๋ยวนำของถวายนะคะ ที่โต๊ะสีเขียวแล้วหยิบน้ำมันตะเคียนธูปเทียนพวงมาลัยหนูกระดิ่งหยิบของด้านบน
เข้าไปไหว้ใช่ไหม เข้าไปไหว้เหรอ
ด้านบนค่ะพร้อมน้ำมันตะเกียงเลยค่ะ แล้วก็เทียนเล็กนะคะ เทียนแท่งสีเหลืองนะคะ ขึ้นจุดด้านบนได้เลยจ้า เดี๋ยวมามาก่อนรอมา
ไป
ใครยังไม่ได้จุดเทียนบ้างคะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่แล้วมาหาเจ้าหน้าที่ด้านนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วยจุดให้นะคะ
อุมาที่ถ่ายยัง เดี๋ยวไปกระซิบ
ได้เลยนะคะ
ไปกันนู้นด้วยอันนี้ด้วย เดี๋ยวบอกตอนนี้ด้วย ไม่ได้ปิด ต้องปิดหู
ปิดหูข้างหนึ่งครับ
อืม
เมื่อกี้
ไหน
บอกให้อ้อมมาให้มากระซิบพี่ชี้ไปนู่น
เออพี่นี่ก็สุดยอดว่ะ
ที่เรามาหาเจ้าหน้าที่ด้านนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วยจุดให้นะคะ
เป็นอย่างนั้นไง
ลั่นเลย